สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้เราจะมาอยู่ในช่วง Kids Toy Pink Fairy นั่นเองนะคะ อี พี หนึ่งค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น ตุ๊กตาไขลานกันค่ะ เป็นตุ๊กตาไขลานเด็กผู้หญิงนะคะ น่ารักไหมคะ <laughs> มีเพลงด้วยนะคะ นี่ค่ะเราจะมาแกะกันเลยดีกว่า หรือว่าใครที่ยังไม่แกะ ตรงนี้เขาจะมีให้เจาะรูนะคะ แล้วลองเพลงก่อนได้ นี่นะคะ ของเล่นชิ้นนี้ต้องเด็กสามขวบขึ้นไปนะคะ ซึ่งบนสามขวบขึ้นไปอยู่แล้วค่ะบนสิบขวบ แล้วก็ไม่ใช้แบตเตอรี่นะคะ เราใช้ไขลานเอา เราจะมาแกะกันเลย นี่นะข้างหลัง ปึ๊บว้าผ้า ผ้าไปกับของเล่นนะคะ อืม โอ้ นี่นะคะ น่ารักจังเลยค่ะ แล้วเราก็แกะข้างหลังนะ อ่ะหล่นลงไปแล้ว โอ้ นี่นะคะตุ๊กตาไขลานของเรา น่ารักไหมคะ เนี่ยค่ะจะเป็นที่ไขลานค่ะ เนี่ย โอ้ เราจะมาไขลานกันดีกว่า โยกหัวได้ด้วยนะคะ ดูนะ โยกหัวแล้ว ค่ะเรามีตุ๊กตาอีกตัวนึงค่ะ นี่นะคะ เป็นกองดนตรีค่ะ เราจะมาปิดกันเลย ตีกันมั่วเลยค่ะ อันนี้ก็มาใช้แบตเตอรี่นะคะ เป็นตุ๊กตาไข่ล่าง
อ่ะต่อ
นี่นะคะตุ๊กตาตัวนี้เราเอาไปเปิดเพลงกล่อมแล้วนอนได้ด้วยนะคะ ยังเหลือได้จบค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านิ่มๆนะคะกับ เท้าค่ะ แต่ตรงนี้จะแข็งนะคะตรงตัว ก็หัว เออ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืมดูคลิปอื่นกันด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย